ข้อที่ 9 บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งนะคะ มีความยาวด้าน 16 เซนติเมตร สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แรเงา โดยการเชื่อมจุดกึ่งกลางของด้านรูปสี่เหลี่ยม คำถามคือพื้นที่แรเงามีค่าเท่าไหร่ ถามง่ายๆสั้นๆแรเงามีค่าเท่าไหร่ คือครูเห็นลูกศิษย์ครูหลายคนนะ โชว์วิธีแบบพิสดารมากเธอ ครูครับง่ายมากครับเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปใหญ่ครับลบพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ออกไปครับครู คำตอบคือผิดไหม ไม่ผิด คำถามคือ แล้วแกจะไปลบทำไม ก็แล้วทำไมแกไม่คิดพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ไปเลยแล้วก็บวกกัน เข้าใจไหมจะบ้าตายคือทำไมแกจะต้องไปนั่งคิดพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ทำไม ในเมื่อแกสามารถคิดพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ได้ แกก็คิดพื้นที่แรเงาไปเลยแล้วก็บวกกันสิ เนี่ย โอ๊ย จะบ้าคือเขาบอกว่าทั้งหมดตรงนี้มันยาว16อันนี้คือยาว16ถูกไหม พื้นที่แรเงามีค่าเท่าใดนะฮะมา ตรงเนี้ยยาว16แสดงว่าครึ่งหนึ่งของมันยาวเท่าไหร่ลูก เร็ว ยาว8คุณรู้ได้ไงว่าครึ่งหนึ่งอย่าถามนะใครถามนี่มัน <laughs> นี่ไง จุดกึ่งกลาง คือมันเชื่อมที่จุดกึ่งกลางคือครึ่งหนึ่งไง ดังนั้นตัวนี้ก็เลยยาว8เห็นไหมแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องยาว8ด้วยครูขาครูรู้ได้ไงว่ายาว8ทั้งหมดคือ16ลูกสาวครึ่งหนึ่งของ16คือ8โอเคนะฮะ ดังนั้นทำนองเดียวกันในเมื่อตรงนี้ยาว8ตรงนี้ก็ต้องยาว8ด้วย แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องยาว4เห็นไหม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  ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหม พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสว่าไง ด้านคูณด้าน สรุปตรงนี้ยาว8ฝั่งนี้ก็ต้องยาว8ด้วย8คูณ8เป็น64ทันไหม นี่ไง ลูกก็แค่ค่อยเอาพื้นที่ทั้งหมดมาบวกบวกบวกกัน ทันไหม ตรงนี้ยาว4แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องยาว4ด้วยจริงไหม สรุปตรงนี้ก็ต้องยาว2เพราะมันครึ่งหนึ่งของ4เห็นไหมครับแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องยาว2ด้วย ง่ายๆเลยเห็นไหม ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องยาว1ครึ่งหนึ่งของมัน จบคิดเลย4ฝั่งนี้ก็ต้องยาว4 4คูณ4เป็น16เห็นไหม ง่ายไหมตรงนี้ยาว2 2คูณ2เป็นเกรดเรามา4 นี่ ทันไหมแล้วตรงเนี้ย ยาว1 1คูณ1ก็ได้1ไงลูก อันนี้ก็ต้องได้1ด้วย จบ ง่ายมากข้อนี้รูปมันยิ่งใหญ่ไปงั้นแหละ แรเงาเท่ากับ64เอาทุกอันมาบวกกันนะครับ64บวกใครลูกสาวลูกชายบวก16บวก4บวก1แล้วก็บวก1เอาคิดเลขให้หน่อยตอบ86ปะ ช้อยข้อที่2เสร็จ ง่ายไหม ง่ายมาก ข้อสอบบางอันเนี่ยไม่ต้องไปโชว์วิจิตรพิสดารอะไรมันเยอะ โอเคไหม